สวัสดีค่ะครูปลายทางนักเรียนที่น่ารักทุกคนในวันนี้เราจะศึกษาในเรื่องของการตีบทค่ะก็เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องในเกี่ยวกับเรื่องของภาษาท่านะคะ พอพูดถึงการตีบทนักเรียนนึกถึงอะไรคำว่าบทในที่นี้นักเรียนนึกถึงบทอะไรลูก บท เพลง บทอะไรอีก บทพูดได้ไหมคะบางครั้งตัวละครต้องพูดไหมคะ บทพูดบทภาคอย่างเช่นภาคโขนบทเจรจา บท ร้อยแก้วบทร้อยกลอง บางครั้งเราพูดเป็นคำกลอนใช่ไหมลูกแล้วเราก็ใส่ท่ารำเพราะฉะนั้นคำว่าการตีบทก็คือการแสดงท่ารำหรือ หรือใส่ท่ารำตามบทที่เขากำหนดไว้ให้ นะคะ ทีนี้หลักของการตีบทคืออะไร ยืดหลังค่ะ ลักษณะของการตีบทก่อนจะไปทราบหลักของการตีบทเรามาดูก่อนค่ะลักษณะของการใช้มือ ลักษณะของการใช้มือถ้าพูดแบบถึงแบบนี้นักเรียนนึกถึงอะไร จีบอันนี้คืออะไรจีบอันนี้คือ จะอยู่สูงจะสองมือหรือมือเดียวก็คือนี่คือจีบวันนี้พอเรียนเรื่องการตีบทครูจะเรียกว่ามือจีบนะคะมือจีบแบบนี้มืออะไรคะ อันนี้คือการ ตั้งวง และแบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ล่ะคะ คือการใช้มือในลักษณะมือที่เรียกว่ามือแบ บางทีก็แบบนี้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 บางทีก็แบบ นี้เราเรียกว่ามือแบอันนี้คือมือ อันนี้คือมือ จะสองมือมือเดียวสูงหรือต่ำก็เรียกว่ามือแบถ้าแบบนี้ล่ะคะ ถ้าแบบถ้าแบบนี้ล่ะคะ ถ้าแบบนี้ล่ะคะเขาเรียกว่ามือ ชี้นะคะเพราะฉะนั้นในการตีแบบตีบทเราจะใช้มือสามแบบค่ะแบบนี้เขาเรียกว่ามือแบค่ะอาจจะใช้การตั้งวง หรือแบมือในลักษณะอื่นแบบนี้เรียกว่ามือ จีบและแบบนี้เรียกว่ามือชี้จะชี้สูงชี้ไปข้างหลังไปข้างหน้าหรือชี้ต่ำเราเรียกว่านิ้วชี้มือชี้นะคะเราศึกษากันแล้ว เวลาเรา ตีบทจริงๆ มือสามอย่างเราไม่ได้ใช้ อย่าง โดดเดียวๆบางทีเราต้องอย่างท่ายิ้ม เราต้องตั้งวงก่อนหรือใช้ลักษณะมือที่เรียกว่ามือแบก่อนจากนั้นเราเดินมือหนึ่งสองสามสี่แล้วมาเป็นมือ จีบแล้วปล่อยก็เป็นมือแบอีกเพราะฉะนั้นเวลาใช้เราจะ ในการเคลื่อนไหว มือจากท่าหนึ่งไปยังอีกท่าหนึ่งเนี่ย เดินมือจากท่าหนึ่งไปยังอีกท่าหนึ่งเพื่อเชื่อมท่าเนี่ยบางครั้งเราใช้มือแบจีบและมือแบหรือมือชี้ ร่วมด้วยอย่างเช่นท่านี้ ชี้นิ้ว นี่เธอ ตวัดประกอบคำพูด แล้วกำมือหลวมๆหรือแบมือเรียกแบ แล้วก็ บางอย่างเราใช้รวมกันโดยเราแยกไม่ออกเลยนึกออกไหมคะรวมกันนะคะนี่คือ ลักษณะของการที่เราจะใช้มือในการ ประดิษฐ์ท่า นะคะในการประดิษฐ์ท่า เดี๋ยวครูขอตัวแทนนักเรียนผู้หญิง สองคนมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวผู้ชายยังนะคะผู้หญิงสองคนค่ะใครก็ได้ค่ะลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาเลยเร็วอ่ะกิมกับจูมา เร็วกีกับจูวิ่งเลย เอาละค่ะมองไปข้างหน้าค่ะครูให้เวทีนี้หนู ครูจะให้สองคน แสดงท่าที่นั่งอยู่ข้างในนี้แสดงท่าตามด้วยนะคะ ให้เพื่อนแสดงท่าสื่อความหมาย ใครใครใครคิดได้ก็แสดงได้เลยนะคะไม่จำเป็นว่าเพื่อนสองคนเข่าตึงมองไปข้างหน้าค่ะนิ่ง สื่อความหมายด้วยมือแบค่ะ สื่อความหมายด้วยมือแบ อย่างเช่นท่าอะไรบ้างลองนึกสิคะ ทุกคนปฏิบัติตามค่ะนักเรียนตั้งมือขึ้นจะซ้ายหรือขวา ตอนนี้ให้เป็นมือ เดียวกันทางเดียวกันค่ะเอาละค่ะไม่โก่งข้อศอกเวลาเราใช้มือแบแล้วตั้งไปข้างหน้า เราส่ายหน้าสื่อถึงอะไรคะ การปฏิเสธ ท่าอะไรอีกลูกแบมือ อ้าว ปฏิบัติค่ะทุกคน ท่านี้สื่อถึงอะไรลูกสื่อถึง สิ่งที่ เราเคารพเทิดทูนบูชามีความรู้สึกที่ดีนะคะสิ่งดีๆงามๆไม่ว่าจะเป็น สิ่งของ สิ่งที่เป็นนามธรรมอย่างเช่นวิชาความรู้โรงเรียนชาติประเทศชาติผู้มีพระคุณ คือบุคคลที่เราเคารพเทิดทูนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้มือ สูงเราต้องใช้มือสูงโดยเฉพาะมือขวา นะคะ เอาละค่ะลักษณะนี้เขาเรียกการไว้มือนะคะเราจะใช้สันมือหันไปข้างนอกมีท่าอะไรอีกคะท่าตายได้ไหมคะจำได้ไหมท่าตายเป็นยังไง ท่าตาย รวมมือทุกคนค่ะ ท่าตายหรือว่าหมดสิ้นชีวิตนี้หมดสิ้นหรือทุกอย่างหมดสิ้นแล้วเราใช้ลักษณะการหงายมือแล้วแยกออกจากกันท่านี้สื่อถึงความ สื่อลักษณะนี้แต่ว่ามันใช้ลักษณะการใช้มือแบนะคะลองใช้มือจีบลูก มือจีบ มือจีบทำท่าอะไรได้บ้างเริ่มจากจีบ หงายเมื่อกี้เพื่อนทำท่าอะไร แล้วก็ม้วนมือออกไป สื่ออะไรคะสื่อถึงความสื่ออะไรคะ บอกให้ออกไปหรือไล่ให้ออกไปสองมือได้ไหมคะเห็นไหมคะท่านี้เริ่มด้วยจีบม้วนมือค่ะบิดข้อมือลงจากนั้นปล่อยมือตั้งวงขึ้นท่านี้เป็นมือ แบค่ะเห็นไหมคะท่าความหมายเดียวแต่เราใช้ลักษณะมือถึงสอง แบบ จีบหงายม้วนมือลงให้สุดแล้ว เปลี่ยนเป็นตั้งวง นะคะลักษณะนี้คือไล่ออกไป แล้วถ้าเรียกให้เข้ามาล่ะคะ ตั้งมือเป็นลักษณะวงกดปลายนิ้ว เหมือนจะจีบแล้วไม่จีบแล้วก็ปล่อยอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งค่ะตั้งวงลักษณะนี้แบมือจีบเข้ามา แล้วปล่อยมือ อ่า นะคะถ้าเรียกเอ่อถ้าใช้มือชี้ มือชี้บ้าง ชี้ตาหมายถึงอะไรลูก ชี้ตาหมายถึงอะไรคะ มองสองมือได้ไหมคะมองชี้ที่ปากพูดชี้ที่หู ฟัง ยากไหมลูกภาษาท่าไม่ยากเลยตบมือให้เพื่อนค่ะ นั่นคือการใช้มือสามแบบ นะคะครูเชื่อว่าพอถึงเวลานี้นักเรียนของครูต้อง มองแล้วว่าเวลาคิดท่าเราจะต้องทำยังไงใช้มือลักษณะไหนทีนี้ลักษณะของการใส่ท่าประดิษฐ์ท่ารำ เขาบอกว่า ไม่ใช้มืออยู่มือเดียว สูงต่ำ ใช้อยู่มือเดียวสวยไหมลูก ไม่สวยนะคะไม่ต้องใช้มือเดียว เราควรเมื่อใช้มือนี้แล้วท่าต่อไปควรสลับมาใช้มือนี้บ้าง ซ้ายบ้าง ขวาบ้างหรือสองมือบ้างนะคะ ข้อที่สอง ท่าต้องตรงกับคำพูด อย่างเช่น ฉัน รัก เธอไม่ใช่ฉันรัก คือท่าไม่ชัด ไปเร็ว คำว่าฉันรักเธอเราใช้ท่าเดียวได้ไหม ฉันรักเธอได้ไหมคะสิ่งสำคัญมันอยู่ที่รักเนี่ย นะคะไม่ได้อยู่ที่ฉันหรือเธอนะคะเพราะฉะนั้น เวลาเราคิดท่า ต้องคิดตรงคำสำคัญ ไม่ต้องตีบททุกคำไม่จำเป็นต้องฉันหนึ่งท่า รักหนึ่งท่าเธอหนึ่งท่าไม่ต้องเยอะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราต้องใส่ทุกคำเลยไหมคะทั้งชาติทั้งศาสนาทั้งพระมหากษัตริย์เรารวมเป็นท่าเดียวได้ไหมลูกได้นะคะเขาบอกว่า ไม่ต้องตี ท่าทุกคำพูดให้เลือกเอาคำพูดสำคัญแล้วใส่ท่านะคะนี่คือกฎข้อที่สอง ข้อที่สาม เมื่อใส่ท่าตรงกับคำพูดแล้วมันจะสื่อความหมายได้ชัดเจนต้องใส่ท่าให้ตรงความหมายนะคะ อะไรอีก ไม่ให้ท่าเหลื่อมกับคำพูด หลักของการตีบท ใช้ท่าอันนี้เขาเรียกว่าระดับที่สูงขึ้นไปนิดแต่ว่าเป็นความรู้ค่ะ ใช้ท่าให้เหมาะสมกับฐานะของตัวละครถ้าตัวละครที่เป็นกษัตริย์จะแนะนำตัวเองอย่างที่ครูเคยบอกตัวกษัตริย์ต้องแนะนำตัวเองอย่างอ่อนช้อยงดงามต้องใช้การจีบค่ะแต่พอเป็นนางกำนัลจะมัวช้อนมือจีบอยู่ไหมคะเป็นนางข้าหลวงหรือเป็นนางสนม ใช้ชี้ได้ไหมคะ แตะได้ไหมคะมหาดเล็กแตะได้ไหมคะ มหาดเล็กแตะได้ไหมคะได้ จะมัวจีบอยู่ได้ไหมคะไม่ได้นั่นคือลักษณะการใช้ท่าให้เหมาะสมกับบท นะคะกับฐานะของตัวละครอย่างเช่นสมมุติว่าเราคิดท่าประกอบเพลงในวันเฉลิมพระชนมพรรษาโหเพราะฉะนั้นคำคำร้องในในเพลงนั้นจะต้องมีความหมายที่ดีกล่าวถึงพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นท่ารำต้องดูยิ่งใหญ่ไหมคะท่ารำนั้นต้องเป็นต้องเป็นท่าที่ประดิษฐ์ประดอยไหมคะ ประดิษฐ์ประดอยสวยงามจะเป็นท่าแบบธรรมชาติได้ไหมคะกำมือตบมือกระโดดได้ไหมคะจะต้องท่านั้นจะต้องอ่อนหวานอ่อนช้อยนะคะเพราะฉะนั้นการคิดท่าเราต้องดูบทค่ะอันนี้สำคัญนะคะนี่ก็คือหลักการตีบทแล้วก็การใช้มือ ในการตีบทค่ะในวันนี้ครูมีภาพสวยๆมาฝากสวยแน่นอนค่ะภาพนี้นักเรียนดูแล้วตอบคำถามค่ะมาดูภาพค่ะ สวยไหมลูก สวยตรงไหนคะ ครูให้นักเรียนดูภาพนี้ทุกคนต้องบอกว่าสวยชอบไหมลูก พอดูแล้วรู้สึกยังไงสวยยังไง ในชีวิต ประจำวันเราแต่งอย่างนี้ไหมคะ?